ไม่ใช่เล่นๆ
โอ้ยพักก่อนอะไรก่อนเอาแรงก่อนที่จะออกเที่ยว สวัสดีทุกคนค่ะ นี่หมวกพร้อมแว่นพร้อมชุดพร้อมนักท่องเที่ยวหนึ่งพูดเลยตรงนี้ ใกล้สงกรานต์แบบนี้นะคะ หลาย ๆ คนก็อยากจะออกไปเที่ยวใช่ไหมแต่ว่าปีนี้ติดโควิดค่ะ ก็ต้องงดการปาร์ตี้งดการยิงแบบว่าน้ำสงกรานต์ปิ้วๆเนี่ยคือห้ามนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะอะถ้าเกิดใครอยากจะกลับบ้านไปรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ก็ได้นี่ดิฉันเตรียมขันมาแล้วค่ะเรียบร้อย แต่ว่าต้องรักษาระยะห่างนะคะ ใส่แมสแล้วก็มีเจลล้างมือด้วยนั่นเองค่ะว่าแล้วก็อยากจะหาที่เที่ยวในช่วงสงกรานต์เดี๋ยวถามสิริดีกว่า เพราะนางรู้ทุกเรื่องจ้ะอ้าวสวัสดีสิริ
สวัสดีพีพีมีอะไรให้ฉันช่วย
วันนี้ฉันสวยไหม
คุณสวยมากสวยกว่านี้ก็มหาเทวีเจ้าแล้ว
สิริ นี่เธอหาว่าฉันสวยแบบเมืองทิพย์หรอ สวยแบบทิพย์หรอ แล้วถ้าฉันไปเที่ยวน่ะ ฉันจะได้เจอเนื้อคู่ไหมสิริ ฉันจะได้คู่ไหม
คุณจะเจอเนื้อคู่เป็นคนในเครื่องแบบ
คนในเครื่องแบบเหรอ เฮ้ย งั้นไปดีกว่า ออกเที่ยวดีกว่าค่ะ จะได้เจอเนื้อคู่ ไปเลย ถึงแล้วค่ะ หมอชิตนี่พร้อมที่จะเดินทางมากเลยนะคะทุกคน แต่ว่าก่อนจะเดินทางขอไปหาอะไรรองท้องก่อนค่ะ ไปหาอะไรกินค่ะ เฮ้ย คนในเครื่องแบบอย่างที่สิริบอกเลยอะเนื้อคู่ คือเอ๊ะแต่ทำไมเครื่องแบบคุ้นๆนะ อ๋อ ลืมไป ว่ากรมการค้าภายในเขาปรับโฉมสายตรวจให้ใส่เครื่องแบบชุดใหม่ค่ะ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมเป็นเจ้าหน้าที่จากกรมการค้าภายในครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปตรวจสอบต่อนะครับ
ค่ะได้เลยค่ะ
ครับ
และนี่คือเจ้าหน้าที่ตรวจสอบของกรมการค้าภายในนะคะ
กรมการค้าภายในก็ได้ปรับภาพลักษณ์ให้กับเครื่องแบบของสายตรวจค่ะ สร้างภาพลักษณ์ใหม่สำหรับสร้างความมั่นใจให้ประชาชน โดยมีการยึดหลัก SIS Smart Intelligent Strong โดยได้เริ่มออกปฏิบัติหน้าที่ในช่วงสงกรานต์ที่มีประชาชนเดินทางกันเยอะนะคะ โดยเขาได้ส่งเจ้าหน้าที่ออกตรวจสอบการปิดป้ายแสดงราคา โดยเฉพาะสถานีขนส่งผู้โดยสารต่างๆ รวมถึงจุดแวะพักรถยนต์แบบนี้ด้วยค่ะ
สำหรับใครที่ขับรถยนต์ส่วนตัวกลับบ้านก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เพราะว่าเจ้าหน้าที่ของกรมการค้าภายในเขาก็ออกตรวจสอบตรวจตราไปยังสถานีบริการน้ำมันเชื้อเพลิงก๊าซ LPG แล้วก็ก๊าซ NGV นะคะ ให้มาตรหัวจ่ายมีความเที่ยงตรงนั่นเองค่ะ บอกทริคเล็กๆกัน 4 ข้อด้วยกัน ถ้าเกิดคุณผู้ชมจะไปเติมน้ำมันนะคะ
ข้อแรกเลยต้องเช็คนะคะว่ามีสติ๊กเกอร์รับรองจากกรมการค้าภายในหรือเปล่า ข้อที่ 2 ก่อนเติมนะคะ ยอดขายและจำนวนลิตรต้องเป็นศูนย์ข้อที่ 3 ราคาที่ป้ายหน้าปั๊มต้องตรงกับราคาที่ตู้จำหน่ายน้ำมัน และข้อ 4 ค่ะ ดูใบเสร็จด้วยนะ ว่ายอดขายและจำนวนลิตรเนี่ยถูกต้องไหมค่ะ
เห็นไหมคะว่าเราจะไปไหนทำอะไรก็มีภารกิจของกรมการค้าภายในเกี่ยวเนื่องไปซะทุกที่เลยค่ะ นอกจากนั้นยังมีเจ้าหน้าที่ออกตรวจสอบตรวจตราสร้างความมั่นใจให้กับเราในช่วงวันหยุดยาวแบบนี้ด้วยนะคะ แต่ทางนี้ทางนั้นเราเองก็ต้องเป็นผู้บริโภคที่รักษาสิทธิ์ของตัวเองด้วยเช่นกันค่ะ ถ้าไปซื้อสินค้าหรือว่ารับบริการแล้วไม่มีการติดป้ายแสดงราคานะคะ ก็สามารถร้องเรียนได้ที่สายด่วน 1569 หรือแจ้งได้ที่สำนักงานพาณิชย์จังหวัดทั่วประเทศเลยล่ะค่ะ ตอนนี้พี่ต้องขอไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าไม่ใช่เล่นจะนำเสนออะไรอีกก็ฝากติดตามกันด้วยละค่ะ ไปก่อนแล้วได้เวลาเดินทางละค่ะบาย